คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องธรณีนี่นี้ใครครอง และเนื่องจากอากาศในช่วงนี้ค่อนข้างจะวิปริตแปรปรวน จึงทำให้บ่อยครั้งที่กองถ่ายต้องพักกองเพื่อรอให้ฝนหยุดตกดังนั้นเจ๊จะพาคุณผู้ชมมาดูกันสิว่านักแสดงแต่ละคนเขามีกิจกรรมอะไรในระหว่างพักกอง
อ่างข้าวเดือนหกฝนก็ตก แซ่บแล้ว กบมันก็ร้อง งามงาม
แอะ
เจ็ด สอง สาม สี่ภาษาจีน 3 4 5 6 7 8 9 9เลย 90ไง 10 3 4 5 6 7 8 9 อ้าวจะหลอกให้เราพูด10 10
แอะ
หมูเห็ด ไก่ ทำไมหมู เห็ด เป็ด
Chicken.
Chicken นี่อะไรแมว ไก่ อ้าว
แอะแอะ
พูดทำไม สองเว้ย
สามเว้ยเฮ้ย
ต่อไปนะ
อ๋ออ๋อ
หน้าใหม่ เห็นไหม สามละคะใช่
ตายตาย กิจกรรมระหว่างพักกอง คือการเล่นตลกเนี่ยนะ คนอื่นนะไม่เท่าไหร่ แต่พระนางอย่างญาญ่ากับณเดชน์เนี่ยสิ
สามละคะใช่
สามเว้ยเฮ้ย
ทำไปได้ แอะน้องคะ ถ้าใจรักขนาดนี้ เจ๊ว่ารวมตัวตั้งคณะ Nadech ญาญ่าเชิญยิ้มไปเลยดีไหมคะนะอ๋อง